โอ้สวัสดีครับเนอร์ซิครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันครับกับกันดั้มกล่องนึงครับที่เรียกได้ว่าลูกเล่นเยอะมากๆหายากมากๆแล้วก็อลังการมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ Premium Bandai Legend bb Shinsei Daishogun นั่นเองครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยซึ่งคนนี้เขาจะเป็นยังไงนะครับเขาจะมีพลังอะไรลูกเล่นจะเป็นยังไงนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาแล้วเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับอ่าตอนนี้เรามาดูที่กล่องกันก่อนครับแต่ว่ากล่องของชินเซย์ไดโชกุนเนี่ยแค่กล่องก็สวยแล้วนะครับดูจากรูปร่างตรงนี้ของเขาครับชินเซย์ไดโชกุนเนี่ยคือโชกุนที่ติดเกราะเต็มตัวอาวุธเต็มตัวนะครับเท่มากๆแถมยังสามารถแปลงร่างเป็นร่างนี้ได้อีกนะครับซึ่งร่างนี้เนี่ยคือร่างสุดยอดของเจ้าตัวนะครับมีชื่อว่าไทโยโฮโหมดนั่นเองนะครับอ่าเพราะงั้นเนี่ยนอกจากจะติดเกราะถอดเกราะได้แล้วยังสามารถแปลงร่างเพิ่มได้ด้วยนะครับอลังการสมกับเป็น P-Bandai จริงๆอ่าทีนี้ครับโอเคเจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆออกมาในปี สองพันยี่สิบ เนอะแต่ว่าในกล่องเนี่ยเขียน สองพันสิบเก้า นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจกันว่าทำไมนะครับอ่าทีนี้มาดูข้างๆกล่องกันครับข้างๆกล่องครับอันนี้คือเจ้าตัวในโหมดของโหมดตอนไม่ใส่เกราะนะครับซึ่งจริงๆไม่ใส่เกราะก็เท่นะครับคือไม่ใส่เกราะตัวอื่นเนี่ยจะดูเป็นแบบตัวกลางๆเนอะอันนี้คือเท่เลยไม่ใส่เกราะนะครับอ่าไม่สิ Light Armor Type นะครับก็คือโหมดเกราะเบาเนอะอืมทีนี้มาดูตรงนี้กันครับเจ้าตัวมีอาวุธหลายอย่างครับคืออย่างแรกคิโคโนกุมไบครับอันนี้เนี่ยคือพัดสำหรับควบคุมพลังของคริสตัลฟีนิกซ์เนอะคือทำให้เจ้าตัวสามารถแปลงร่างเป็นร่างนี้ได้แล้วก็พัฒนาเป็นร่างอื่นๆนะครับแล้วก็อาวุธถัดไปคือโคโฮเคนนะครับคือดาบที่ดึงพลังของคริสตัลฟีนิกซ์มาโดยตรงนะครับยาวมากครับอันนี้ยาวมาก แล้วก็มีคริสตัลฟีนิกซ์สามอันครับคือกิโฮไทโฮแล้วก็ชินโฮนะครับอันนี้สามอันเป็นขุมพลังของเจ้าตัวครับแต่ว่าถ้าเกิดคริสตัลฟีนิกซ์แตกไปเนี่ยเจ้าตัวจะไม่สามารถต่อสู้ต่อได้นะครับเพราะเหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยเชื่อมกับคริสตัลฟีนิกซ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันครับแปลงร่างอื่นได้ครับอย่างแรกคือจินบาโอฟอร์มครับคือเป็นโหมดของเหมือนกับเซนทอร์นะติดขาสี่ข้างนะครับแล้วก็ติด Battle Mask เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับอันนี้เนี่ยคือเหมือนกับฟอร์มสำหรับการต่อสู้นะครับอ่าแล้วก็โหมดต่อไปคือโหมดท่าไม้ตายครับ Triple Omega Cannon ครับซึ่งถ้าเกิดใครได้ดูรีวิวของ Mark ทรี Daishogun นะครับจะเห็นว่า Mark ทรี Daishogun ก็มีอาวุธชนิดนี้เหมือนกันแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็น Omega Blaster นะอันนี้คือขั้นพัฒนาขึ้นไปนะครับคือ Omega Cannon นะครับแถมมีสามกระบอกด้วยนะครับ นะแล้วก็อาวุธอีกอย่างหนึ่งครับคือ Omega Smasher นะครับแล้วก็นี่ครับโหมดสุดยอดของเจ้าตัวครับไทโยโฮฟอร์มนะครับซึ่งเป็นโหมดสำหรับการยิงท่าไม้ตายจากปืนไทโยโฮนะครับอ่าแล้วก็มีแว่นขึ้นมาปิดนะครับแล้วก็มีอาวุธเพิ่มเป็นสนับมือที่แขนนะอ่าแบบนี้นะครับก็ได้คือกล่องนี้กล่องเดียวครับสามารถแปลงร่างได้รวมๆกันแล้วทั้งหมดห้าแบบนะครับสุดยอดมาก ทีนี้มาดูฝั่งนี้กันครับฝั่งนี้จะมีลูกเล่นเพิ่มอีกอย่างหนึ่งครับอ่า ซึ่งลูกเล่นอันนี้ครับเป็นลูกเล่นที่ต้องว่าแพงมากๆนะครับเนื่องจากสามารถนำไปรวมร่างกับวิกตอรี่ไดโชกุนได้นะครับซึ่งเป็นลูกของเขานั่นเองโดยที่วิกตอรี่ไดโชกุนเนี่ยครับก็เป็นสินค้า P-Bandai เหมือนกันแถมที่สำคัญคือหายากกว่าชินเซไดโชกุนอีกนะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรผมมีเพราะงั้นเดี๋ยวเราเอามารวมร่างกันนะครับอ่าแต่เดี๋ยวเรารีวิวตัวนี้ก่อนชินเซไดโชกุนนะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ยโอเค เราดูกันเสร็จแล้วนะ ทีนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนคือล็อตที่ผมได้มานะครับ เป็นล็อตพิเศษก็จะมีของแถมพิเศษมาให้ด้วย ซึ่งของที่ผมได้มาครับก็คือนี่เลย นะครับ เป็นการ์ดสำหรับสะสมครับของชินเซไดโชกุนครับ ซึ่งมากับล็อตพิเศษล็อตนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถนำไปเล่นได้จริงด้วย แต่ผมเล่นไม่เป็นเนอะอ่าแล้วก็แน่นอนครับ ฟอยล์ของการ์ดสวยมากครับ วิ้งเปล่งประกายสุดยอดมากนะครับ แล้วก็จะเป็น art ของชินเซไดโชกุน โดยที่แน่นอนว่าเขาให้มาอีกใบหนึ่งครับ อีกใบหนึ่งคือนี่ครับ เป็นรูปของคนในตระกูลชินเซไดโชกุนทั้งหมดครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสวยมากแล้วก็เท่มากนะครับ ก็คือก็อตมารุนะครับ น้องชายคนเล็ก วิตอรี่มารุ พี่ชายคนโต แล้วก็ชินเซไดโชกุนนะครับ ที่เป็นพ่อของสองคนนี้นะครับ ก็คือ เอฟ เก้า เอส วิตอรี่กันดั้ม แล้วก็ก็อตกันดั้มนะครับ อ่า คือการ์ดนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับ นึกแล้วก็อยากกลับไปอ่านการ์ตูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า อ่า ซึ่งข้างหลังครับ ฝั่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นอธิบายวิธีการเล่นการ์ดละมั้ง หรือน่าจะเป็นสามฝ่ายในสมัยนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผนผังตระกูลนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะอืม แล้วก็อันนี้นะครับ จะเห็นตรงนี้เลย not for sale นะครับ ก็คือแถมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นของพรีเมียมบันไดอย่างเดียวนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยสวยมากนะครับ ถ้าเกิดใครมีอันนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบได้ล็อตที่ดีมากๆมาเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูของเล่นกันดีกว่า ก่อนอื่นครับเรามาดูใน Light Armor Type ก่อนครับ นี่เลยครับ กับชินเซไดโชกุนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแค่ร่างนี้ครับ ก็เท่มากๆแล้วนะ คือแค่ร่างนี้คือดูสีทองดู detail ตามตัวครับ คือมันอลังการมากครับ สมกับเป็น P-Bandai สมกับเป็นตัวที่ต้องหาครับ มันไม่ใช่ตัวที่สามารถซื้อได้ทั่วไปครับ มันเลยสวยออกมาขนาดนี้ แล้วก็ part สีทองเลยนะครับ คือมันวิ้งเปล่งประกายจริงๆ คือมันสวยงามมากจริงครับสำหรับตัวนี้ครับ สุดยอดมากๆเลยครับ ส่วนจุดขยับเนี่ยก็คือเหมือน legend bb ทั่วไปเลย หมุนหัวได้ หมุนแขนได้ครับ เข้าออกได้นิดนึงนะครับ หมุนแขนได้ ขยับข้อศอกได้นะครับ อ่า แบบนี้ อ่า หมุนหมัดได้นิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้มีลูกเล่นเพิ่มนิดนึงก็คือสามารถขยับออกตรงนี้ออกได้ ทำให้แขนสามารถขยับออกไปได้นะครับ ส่วนขาแน่นอนครับ เป็นบอจอยบนล่างเนอะ โอเค ทีนี้ร่างนี้ครับ ก็จะมีอาวุธนี่เลยนะครับ ดาบอันนี้ครับ โคโฮเคนนะครับ ซึ่งดาบเนี่ยยาวมาก เทียบขนาดเลยครับ ยาวกว่าเจ้าตัวอีกนะครับ สามารถนำไปติดตรงนี้ได้เลยชึบ อ่า แบบนี้เนอะ แล้วก็ดึงออกมาใช้งานได้นะครับชึบ แบบนี้ ซึ่งดาบนี้เนี่ยมาดูดาบกันก่อนครับ ดาบจริงๆเนี่ยเป็นสีทองหมดเลยเนอะเพราะงั้นสติกเกอร์สีเงินตรงนี้ครับ คือสติกเกอร์ล้วน แต่ว่าออกมาสวยครับ และดาบเนี่ยก็คือทำออกมาได้ดีมากๆ คือมันสวยมากครับ อันนี้แล้วก็มีสลักเป็นภาษาญี่ปุ่น น่าจะเป็นชื่อดาบอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นดาบเนอะก็ต้องถือในมือได้แบบนี้นะครับชึบ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้อง มีชิ้นส่วนอุบิเหตุหลุดมานะครับ มันคือฝักดาบ โอเค ใส่กลับเข้าไปครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ตรงๆนะครับ แค่เจ้าตัวถือดาบแบบนี้ครับ ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นนักรบสุดแข็งแกร่งแล้วครับ ต่อให้อยู่ในร่างของการใส่เกราะไม่เต็มชุดก็ตามนะครับ อืม คือแค่นี้ก็สวยมากแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในนักรบที่เก่งที่สุดของอาณาจักรอาร์คเลยนะครับ อ่า สวยมากครับตัวนี้สวยมากๆอ่ะแต่ที่นี้ก่อนเราจะแปลงร่างกัน เราขอเกริ่นประวัติกันสักเล็กน้อยครับ มันจะได้บิวอารมณ์กันมากขึ้นนิดนึงนะอ่ะก่อนอื่นเลย จริงๆประวัติเนี่ยของ legend bb ทุกตัวจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ แต่ตัวเนี่ยไม่มี เพราะว่าไปเขียนอยู่ในในใบต่อแทนนะครับ อันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง คือแต่ก่อนเนี่ยคนนี้เป็น เอฟ เก้าสิบเอ็ด มูชะ ก็คือเป็นแค่มูชะกันดั้มธรรมดา แต่เก่งนะครับ เก่งมากๆ เก่งระดับที่ว่าเป็นฮีโร่เลย แต่ว่าก็มีอยู่วันหนึ่งครับ หัวหน้าของเขาที่ชื่อว่าโกเทนกันดั้มเนี่ยครับ ไปแพ้ให้กับ New Dark Army เจ้าตัวก็เลยแบบเศร้าใจมากๆ ส่วนโกเทนกันดั้มเนี่ยก่อนจะตายก็เสียสละส่งพลังให้คือเกราะที่เรียกว่าเรโค น่าจะเป็นเกราะประกายแสงนะครับ ให้เจ้าตัว เจ้าตัวก็เลยใส่เกราะครับ แล้วก็ออกไปสู้ สู้แบบสู้เจียนตายจนชนะนะครับ คือกวาดล้าง New Dark Army ได้หมดเลย เก่งมากๆ แล้วก็สุดท้ายครับคริสตัลฟีนิกซ์เนี่ยเห็นว่าเอ้ยคนนี้ดีเก่งจริง แล้วก็แบบซื่อสัตย์ด้วย ก็เลยพัฒนาร่างให้กลายเป็นชินเซไดโชกุนนะครับ ก็คือร่างนี้นั่นเอง เนี่ยครับคือในเรื่องของเจ้าตัว แล้วก็ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นหนึ่งในนักรบ sd กันดั้มที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับมา เล่ากันจบแล้ว ทีนี้ครับ มาแปลงร่างกันดีกว่า อ่า ซึ่งวิธีการแปลงร่างครับหลักๆก็ต้องถือพัดก่อน อันนี้นะครับ มันเป็นพิธี ต้องถือพัดก่อนนะครับ แล้วก็ต้องตะโกนอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วครับ อันนี้ถ้าใครจำได้เนี่ยช่วยบอกผมด้วยนะ เทนอะไรสักอย่างนะครับ อ่า ถึงจะแปลงร่างได้ครับ ซึ่งจะแปลงร่างนะครับ ต้องชิ้นส่วนที่ใช้เยอะมาก อย่างแรกครับ ปืนไทโยโฮนะครับ แพ็คหลังที่เป็นปีกสองอันใหญ่มาก แล้วก็นี่ครับ part เกราะไหล่ที่เป็นคริสตัลฟีนิกซ์สองอันนะครับ ขอจับให้ตรงก่อน แล้วก็ part แพ็คหลังหนึ่งอันนะครับ สุดท้ายคือส่วนของหมวกนะครับ ที่เราจะมารวมร่างกัน อ่ะทีนี้ แปลงร่างเลยดีกว่า ก็ถอดดาบออกก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์เดี๋ยวดาบผมหักเนอะ อ่ะขอถอดอาวุธออกก่อน โอเค ก็ดาบครับเก็บเข้าฝักไปชึบ จริงๆไม่ต้องเก็บกันเลยเนอะอ่ะทีนี้วิธีแปลงร่างอย่างแรกสุดครับ เจ้าตัวเนี่ยเรากางแขนออก แล้วก็ดึงเขาออกนะครับ ชึบเขาครับเราจะนำไปติดที่พัดแบบนี้ อืมเป็นแบบนี้นะ แล้วก็พักไป ทีนี้ครับมาดูกลับมาที่เจ้าตัว วิธีการแปลงร่างครับ อย่างแรกเลย part หลังครับใส่เกราะชึบ แบบนี้อ่า เสร็จแล้วนะ เราจะนำเกราะไหล่ที่มีฟีนิกซ์เนี่ยครับ สวมเข้าไปแบบนี้ โดยที่นำจุดตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ชึบ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่ให้แน่น อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับ ชึบ ใส่เข้าไปให้แน่นนะครับ โอเค เรียบร้อย อ่า เจ้าตัวนี้ดูบึกขึ้นมาทันทีนะครับ แค่ใส่เกราะแค่นี้ โอเค ถัดไปครับ ส่วนของ booster เราจะนำ part นี้นะครับ อ่า ใส่เข้าไปแบบนี้เลย อ๋อ ผมบอกก่อน ปีกนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ปีกนี่คือเป็น part ที่สีล้วนๆนะครับ แบบนี้ คือปีกนี่ทำดีมาก ผมชอบมากนะครับ โอเค ใส่เข้าไป อันนี้ระวังหักด้วยนะครับ ผมหมุนไปก็เสียวอยู่นะ โอเค เสร็จปุ๊บ จัดท่าทางปีกให้ดีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างหลัง ชึบ แบบนี้ อ่า สุดท้ายก็นำหมวกมาสวมนะครับ แบบนี้นะครับ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับ ชินเซไดโชกุนครับ ซึ่งต้องบอกว่าความเท่ความอลังการของเขาคนนี้นะครับ สมกับเป็นไดโชกุนจริงๆครับ คือเท่มากครับ ชุดเกราะอะไรต่างๆ คืออลังการงานสร้างแบบพร้อมจะออกรบเต็มที่แล้วครับ สุดจริงๆครับคนนี้ครับ อาวุธต่างๆนะครับ คือสวยทั้งตัวเลยครับตัวนี้ สุดยอดมากๆ แต่แน่นอนว่าพอรวมร่างเลยนะครับ จุดขยับไม่เหลือแล้วนะครับ เพราะว่าติดไปทุกส่วนเลย แล้วก็แน่นอนว่าจะไม่สามารถติดฝักดาบได้นะครับ เพราะว่ามันจะแน่นเกินไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถืออาวุธได้เหมือนเดิมนะ ใส่ดาบเข้าไป โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ถือพัดเนอะ แบบนี้นะครับ อ่า เท่านี้ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับกับชินเซไดโชกุนครับ สุดยอดนักรบของอาณาจักรอาร์คนั่นเองนะครับ อ่า เท่เหลือหลายครับคนนี้ เท่มาก คุ้ม คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มความหายากจริงๆครับ สุดยอดมากครับ อ่า ทีนี้ครับผม อ่ะ สำหรับรีวิวประจำวันนี้ครับ ก็จบลงไปแล้วกับ part ที่หนึ่งนะครับ ของชินเซไดโชกุน ก็คือร่างแรกกับร่างติดเกาะนะ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดวิดีโอ กดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นะครับ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เสมอเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ กับ part ที่สองของชินเซไดโชกุนครับ บ๊ายบาย